สนับสนุนโดย วาย แอล จี Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เป็นแนวต้านจริงๆด้วยเมื่อวานนี้ขึ้นไป error นิดเดียว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็อ่อนลงมาเลยเมื่อเช้านี้ลุ้นอยู่ว่าจะรับอยู่ไหมตรง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับล่าสุดทำท่าว่ายังรับอยู่แบบนี้กลยุทธ์นี้จะยังไงดีข่าวดีที่ออกมาทางฝั่งอเมริกาเมื่อคืนนี้ดีพอที่จะกดราคาทองไหมครับ
คือถ้าเมื่อวานเนี้ยตอนที่ข่าวดีออกมาก็กดราคาทองลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นี่ก็ถือว่าลงแล้ว เพราะว่าเออมันเป็นมันเป็นข่าวดีระยะสั้นโดย overall แล้วเนี่ยทางเอ่อยุโรปก็ยังมีปัญหาทางจีนก็ยังมีปัญหา เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าเอ่อ long term มันก็ยัง support ทองให้มันขึ้นไปอยู่นะคะเอ่อเชื่อว่าวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้รับต้านคงจะอยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า กับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ที่ไม่ไกลกันมาก เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดของทางอเมริกาเป็นวัน Thanksgiving มั้งคะ
ครับผม
แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะหยุดยาว คือโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าหยุดก่อนวันศุกร์เนี่ยเอ่อนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็จะหยุดยาวเลย เพราะฉะนั้นระหว่างสองวันนี้คงจะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากนัก
อืม
คงจะรับต้านระดับระดับนี้จนกว่ามันจะ break out หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ขึ้นไป
ครับ
ถึงจะเป็นสายที่จะเอ่อโชว์มาได้ว่าทองกำลังจะขึ้นเป็นขาขึ้นไปแล้วอะค่ะ
แต่ว่าข่าวร้ายที่มักจะเข้ามาแล้วก็จะต้องเป็นปัจจัยบวกให้กับทองก็คือเรื่องของเกาหลีล่าสุดดูว่ายังยังตึงเครียดอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากตอนนี้เนี่ยสำนักข่าวของเกาหลีเหนือออกมารายงานด้วยว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะทำการโจมตีทางทหารอีกครั้งถ้าหากเกาหลีใต้ยังทำการยั่วยุทางการทหารนั่นก็คือยังซ้อมรบกับอเมริกาอยู่
ค่ะแต่ก็เชื่อว่าทางทางเอ่ออเมริกาก็คงจะเข้ามาไกล่เกลี่ยเพื่อทำให้ความร้อนแรงมันน้อยลงอะนะคะ
ถ้า ครับ อืมครับ
อันนี้คิดเชื่อว่าไม่ไม่ใช่ข่าวรุนแรงเท่าไหร่นะคะ
ยังไม่พอจะหนุนทองคำให้ทะลุ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า
ไม่น่าจะถึง แล้วก็คิดว่าการปรับฐานของทองเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร เชื่อว่าในระหว่างอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าไม่น่าจะ
อืม
break out หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะปรับฐานอยู่ละแวกนี้จนกระทั่งเอ่อสามเอ่อถ้าทางเทคนิคสามารถยืนได้ ตอนนี้ช่วงนี้น่าจะเรียกว่า sideway มากกว่าค่ะ
ถ้าเกิดในกรอบที่คุณภวันให้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เรียกได้ว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กรอบบนมากกว่านะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะทำกำไรได้ในช่วงนี้คือ short เหรอ
ก็ ถ้าไปถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบห้า ละแวกนี้น่าจะเทขายก่อน จนกว่าที่จะพ้นขึ้นไปเหนือ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึงจะกลับเข้าไปซื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมถ้าใครที่ได้ขายไปบ้างแล้วนี่รอลงไปถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เลยไหมครับค่อยปิด position
เออน่าจะซื้อได้แถว ถ้าวันนี้น่าจะซื้อได้แถว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า
ครับ
น่าจะเป็นเอ่อระดับที่เข้าไปซื้อได้ แต่ถ้ามีการลงอีกห้าถึงห้าสิบห้าก็เป็นจังหวะที่เข้าไปทำกำไรได้เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะก็เชื่อว่าถึงแต่ถ้าแตะที่ห้าสิบห้าก็จะ rebound แรงขึ้นมาเห็นแปดสิบห้าเลย แต่ถ้าแตะหกห้าอาจจะไปได้ไม่ไกลค่ะ
อ๋อครับผมเพราะยังไงถ้าครับ
ค่ะเพราะว่ายิ่งลงแรงก็เวลาดีดตัวจะแรงเหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงขาลงก็ยังแนะนำให้ซื้อได้อยู่ดีนะครับถ้าต่ำกว่าหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า
ก็ยังคงเข้าซื้อได้ค่ะ คือเราถ้าเรามองจากปัจจุบันไปจนถึงปลายปีเนี่ย
ครับ
รับต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นตรงช่วงเนี้ยถึงละแวกนี้ถ้าถือสมมุตินักลงทุนต้องการถือระยะยาว
ครับ
ก็ยังถือว่าไม่สูงอะค่ะ
ครับผมแต่ยังไม่ใช่จุดขายทำกำไรใช่ไหมครับณราคานี้
ค่ะ ก็ยังไม่ใช่ค่ะแต่
ใครที่ถือทองคำแท่งอยู่ก็ยังถือต่อได้นะครับ
ยังถือต่อได้ แต่ถ้านักลงทุนระยะสั้นที่ที่อยากทำกำไรรายวันเนี่ยที่
ครับ
แปดจุดแปดศูนย์ เป็นจุดทำกำไรได้ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
คืนนี้อเมริกาปิดอย่างที่คุณพวันบอกเราอาจจะปิดยาวไปถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็ต่อเนื่องสู่เสาร์อาทิตย์ไปเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ราคาทองคำที่อาจจะเคลื่อนไหวแค่กรอบแคบๆเนี่ยคุ้มไหมกับคนที่ยังไม่มี position และอยากจะเข้ามาเก็งกำไรตอนนี้หรือว่ารอไว้สัปดาห์หน้าเลย
น่าจะรอจนถึงสัปดาห์หน้าวันจันทร์สายที่จะเป็นชัดเป็นขึ้นหรือเป็นลงชัดกว่านี้ น่าจะเข้าได้ แต่ถ้า นักนักลงทุนที่มี position อยู่ในมือแล้ว เอ่อ การทำกำไรที่ แปดสิบ หรือ แปดหนึ่งแปดสอง น่าจะเป็นช่วงเหมาะสมที่สุด เพราะเชื่อว่าจะต้องรับต้านอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อีกสักวันสองวันก่อนที่จะเห็นแนวทางที่ชัดเจนค่ะ
ครับผมได้ครับคุณวันครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนั่นคือกลยุทธ์จาก วาย แอล จี Bullion International นะครับแนวรับแนวต้านยังให้อยู่ในกรอบเดิมครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ระยะกลางยังมองดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดระยะสั้นๆแล้วเนี่ยคุณพรบอกว่าถ้าถ้าไม่มี position เนี่ยไม่เป็นไรรอวันจันทร์เลยเพราะสองวันนี้อาจจะเคลื่อนไหวแค่กรอบแคบๆไม่คุ้มที่จะทำกำไรครับเพราะทิศทางยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าคนที่มี position อยู่แล้วเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นไปยังแนะนำให้ขายทำกำไรออกมาก่อนได้นะครับนี่คือเรื่องของราคาทองคำ